Boundaries shift, new players step in,
สวัสดี ครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์
but doubt always finds a place to rest its head.
คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Call of Duty Modern Warfare ทู
We fought and bled alongside the Russians.
Remastered กันนะครับ ในปีสองพันสิบ หก
We should have known they'd hate us for it.
ห้าปีหลังสงครามสมัยใหม่ แม้จะมีความพยายามของนาวิกโยธิน
History is written by the victor,
สหรัฐ
and here I am thinking we'd won.
และ หน่วยบริการทางอากาศพิเศษ ลัทธิอุลตราเนชั่น ก็เอาชนะกองกำลังผู้ภักดีลงได้
But you bring down one enemy and they find someone even worse to replace him.
เข้าควบคุมรัสเซีย และประกาศให้อิมราน ซาคาเยฟ เป็นวีรบุรุษผู้จากไป
Locations change. The rationale,
โดยสร้างรูปปั้นของเขาขึ้นในหัวใจของจัตุรัสสีแดง
the objective. Yesterday's enemy is today's recruits.
ในเวลาเดียวกัน วลาดิเมียร์ มาคา รอฟอดีตร้อย
Train them to fight alongside you,
โทคนหนึ่งของซาคาเยฟ
and pray they don't eventually decide to hate you for it too.
ได้เริ่ม การรณรงค์ต่อ ต้านยุโรปโดยการกระทำการก่อการร้ายที่โหดร้ายตลอดระยะเวลา ห้า ปี ในอัฟกานิสถาน พี เอฟ ซี โจเซฟ อเลน เรนเจอร์ของกองทัพบกสหรัฐ ช่วยเหลือผู้บังคับบัญชาของเขา จ่าโฟลีในการฝึกทหารในท้องที่จนกว่าเขาจะได้รับเรียกให้จัดหลักสูตรฝึกอบรมที่ดูแลโดยพลโทเชฟเฟิร์ด ซึ่งกำลังสรรหาหนึ่งในหน่วยเรนเจอร์เพื่อปฏิบัติการพิเศษ
We're headed out.
They blew the damn bridge! We gotta move! Everyone get to your vehicles. We're moving out.
หลังจากจบหลักสูตรแล้ว อเลนและหน่วยเรนเจอร์ที่ เจ็ดสิบห้า ที่เหลือก็ช่วยกันยึดเมืองจากทหารออฟฟอร์ในท้องที่ ด้วยความประทับใจในความสามารถของอเลน เชฟเพิร์ดจึงชักชวนเขาเข้าสู่ Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยต่อต้านผู้ก่อการร้ายข้ามชาติชั้นยอด ภายใต้การบัญชาการของเชฟเพิร์ด
Taking orders from me from now on. I'll brief you on the chopper. Let's go.
Battalion is Oscar Mike!
ในขณะเดียวกันสมาชิกสองคนของ Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง กัปตันจอห์น โซฟ แม็กทาวิส และจ่าแกรี่ รอช แซนเดอร์สัน กัปตันสบู่กับจ่าแมลงสาบ แทรกซึมฐานทัพอากาศรัสเซียในภูเขาเทียนชาน เพื่อดึงโมดูล เอ ซี เอส ระบบกำหนดลักษณะการโจมตีจากดาวเทียมที่ตกลงมา ในระหว่างการแทรกซึมโซฟสั่งให้ลอชวางระเบิดเพื่อปกปิดการหลบหนี แต่ถูกบุกรุกขณะดึงข้อมูลโมดูล เอ ซี เอส
Stay close and hug the wall. We use the make.
แต่ทั้งสองคนก็หลบหนีกันออกมาได้ อเลนถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจสายลับในรัสเซียสำหรับ ซี ไอ เอ โดยร่วมกับมาคารอฟ ซึ่งปลอมตัวเป็นผู้ก่อการร้ายชื่ออเล็กซี่ โบโรดิน ในการสังหารหมู่พลเรือนที่สนามบินนานาชาติซาเคียฟในมอสโก ขณะที่พวกเขาสามารถหลบเลี่ยงการจับกุมของกองกำลังรัสเซียได้ มาคารอฟทราบเกี่ยวกับตัวตนของอัลเลน จึงสังหารเขาที่จุดนัดพบ ปล่อยให้ร่างของเขาจุดชนวนให้เกิดสงครามระหว่างรัสเซียและสหรัฐอเมริกา รัสเซียโกรธเคืองกับสิ่งที่เชื่อว่าเป็นการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่ได้รับการสนับสนุนจากอเมริกา รัสเซียตอบโต้ด้วยการรุกรานสหรัฐอเมริกาอย่างน่าประหลาดใจ หลังจากเลี่ยงผ่านระบบเตือนภัยล่วงหน้า เผยให้เห็นว่าโมดูล เอ ซี เอส ที่โซฟและลอสกู้คืนมาได้นั้น ถูกบุกรุกก่อนการค้นคืน ในขณะเดียวกัน ที เอฟ หนึ่งสี่หนึ่ง ค้นหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับมาคารอฟ ในฐานะผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังการสังหารหมู่ที่สนามบิน เนื่องจากหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการมีส่วนร่วมของมาคารอฟนั้นตายไปกับอเลนแล้ว หน่วยข่าวกรองนำพวกเขาไปที่ฟาเวลาในริโอเดจาเนโร ซึ่งทีมสอบสวนผู้นำของมาคารอฟและพ่อค้าอาวุธชื่ออเลฮันโดโรฮาร์ต พวกเขารู้จักโรฮาร์ตว่าศัตรูตัวฉกาจของมาคารอฟที่รู้จักกันในชื่อนักโทษหมายเลข หกสองเจ็ด ถูกขังอยู่ในป่าช้ารัสเซียในเปโตรบักโกรฟ ในกรมเรนเจอร์ที่ เจ็ดสิบห้า โฟลีนำทีมของเขาซึ่งรวมถึงสิบโทดันและผู้ช่วยของอเลนพลทหารเจมส์รามิเรสในการป้องกันย่านชานเมืองทางตะวันออกเฉียงเหนือของเวอร์จิเนียในการต่อสู้กับพลร่มทหารรัสเซียระหว่างการจู่โจมของพวกเขาในย่านชานเมืองที่ถูกยึดครองของพวกรัสเซีย เชฟเพิร์ดติดต่อโฟเล่สั่งให้ทีมของเขาดึง เอช วี ไอ เพราะว่าเขามีข้อมูลสำคัญต่อการทำสงคราม เมื่อมาถึงเซฟเฮาส์ของ เอช วี ไอ โฟลี่และลูกทีมพบว่าเซฟเฮาส์ถูกบุกรุกก่อนที่พวกเขาจะมาถึงสมาชิก เอช วี ไอ ถูกสังหารพร้อมกับทหารที่เสียชีวิตหลายคนที่มีรอยสักแปลกๆ โฟลี่สังเกตว่าห้องนิรภัยไม่ได้ถูกบุกรุกอย่างรุนแรงขณะที่ดันตรวจสอบศพเพื่อหาข้อมูล ตามคำสั่งของเชฟเพิร์ดหน่วยเฉพาะกิจถูกส่งไปแทรกซึมแท่งขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งรัสเซียเพื่อช่วยเหลือตัวประกันหลายคน จากนั้นกองเรือรบบุกโจมตีเรือนจำและจัดการปล่อยนักโทษหมายเลข หกสองเจ็ด คนนี้ก็คือกัปตันจอห์นไพรซ์กัปตันราคาของเรานั่นเองครับ ก่อนหน้านี้เขาถูกจับระหว่างปฏิบัติการคิงฟิช ไพรซ์ตกลงที่จะช่วยเหลือโซฟและเชฟเพิร์ดในการติดตามมาคารอฟด้วย โซฟสั่งคำสั่งของหน่วยไปยังไพรซ์ขณะที่เชฟเพิร์ดเชื่อว่าพวกเขาจะต้องตามล่าหามาคารอฟต่อไป ไพรซ์ตัดสินใจว่าการยุติสงครามในอเมริกาเป็นสิ่งแรกที่พวกเขาให้ความสำคัญ ทางด้านของโฟลีพวกเขามุ่งหน้าไปยังกรุงวอชิงตันดีซีที่ถูกทำลายจากสงคราม ซึ่งกองกำลังสหรัฐกำลังต่อสู้กับทหารรัสเซียเพื่อควบคุมเมืองหลวง จ่าโฟลี่และทีมของเขาเดินทางไปยังอาคารรัฐสภาที่ถูกยึดครองของรัสเซีย ซึ่งพวกเขาได้รับมอบหมายทำลายปืน เอ เอ ที่ติดตั้งไว้ ซึ่งทำให้กองทัพไม่สามารถอพยพพลเรือนได้
We're hit. Mayday, Mayday. This is Dagger two one. We are going down. Grid square. Alpha Bravo two
พวกเขาให้การสนับสนุนทางอากาศแก่กองกำลังสหรัฐบนเฮลิคอปเตอร์ แต่ถูกยิงตกจากท้องฟ้า กองกำลังทหารซึ่งมีกระสุนเหลือน้อย ได้ทำการยืนหยัดต่อสู้กับกองทัพรัสเซียเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะหยุดการโจมตีทันทีทันใด เพราะแสงสว่างจากท้องฟ้า เพื่อยุติเรื่องนี้ Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง ได้ออกนอกลู่นอกทางชั่วคราว เพื่อไปโจมตีท่าเรือรัสเซีย ซึ่งพวกเขาได้เข้าควบคุมเรือดำน้ำนิวเคลียร์ ไพรซ์ใช้เรือดำน้ำยิงขีปนาวุธนำวิถีสู่กรุงวอชิงตันดีซี เขาตั้งหัวรบให้ระเบิดในชั้นบรรยากาศทำลายสถานีอวกาศนานาชาติโดยไม่ได้ตั้งใจ และสร้างชีพจรแม่เหล็กไฟฟ้า ยานพาหนะและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด กลับมาที่สหรัฐอเมริกา รามิเรสและเพื่อนร่วมทีมของเขาหาที่หลบภัยจากเครื่องบินที่ร่วงหล่นลงมา เนื่องจากหัวรบระเบิดนิวเคลียร์ที่ไพรซ์ยิงออกไป พวกเขามุ่งหน้าไปที่ทำเนียบขาวหลังจากวิ่งเข้าไปหาพลทหารแว็ก ซึ่งบอกกับทีมว่าพันเอกมาเชลกำลังรวบรวมกำลังทุกอย่างที่เขาทำได้ เพื่อยึดทำเนียบขาวคืนจากพวกทหารรัสเซีย ที่ตอนนี้มันเป็นฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียไปแล้ว หลังจากพบกับมาเชลในที่สุด เขาสั่งให้ทีมนี้ยึดทำเนียบขาวเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้รับการส่งสัญญาณแจ้งว่ากองทัพอากาศกำลังเตรียมที่จะทิ้งระเบิดปูพรมไปทั่วทั้งเมืองรวมถึงทำเนียบขาวด้วย เพื่อปฏิเสธการตั้งหลักอันแข็งแกร่งของรัสเซีย ทีมของโฟลี่ต่อสู้เพื่อไปยังทำเนียบขาว เพื่อจุดไฟสีเขียวใช้เป็นสัญญาณให้ยกเลิกการโจมตีทางอากาศ จุดพลุสีเขียวบนหลังคาของสถานที่สำคัญอื่นๆ แสดงว่าเมืองนี้ยังคงอยู่ในมือของชาวอเมริกัน ด้วยความโกรธแค้นต่อการทำลายเมืองหลวง โฟลี่ดัน และพวกเรนเจอร์ที่เหลือสาบานตนว่าจะล้างแค้นชาวรัสเซีย โดยอ้างว่าพวกเขาจะเผามอสโกกับพื้นเหมือนที่พวกมันทำกับดีซี เพื่อจำกัดที่ซ่อนของมาคารอฟให้เหลือสองแห่งที่แยกจากกัน Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง ตัดสินใจแยกทางกัน ไพรซ์และโซฟเดินทางไปที่ลานกระดูกเครื่องบินในอัฟกานิสถาน ขณะที่รอสและโกสบุกเข้าไปในเซฟเฮาส์ของมาคารอฟที่ชายแดนจอร์เจีย รัสเซีย ที่เซฟเฮาส์รอสและทีมของเขาได้รับข้อมูลสำคัญจากคอมพิวเตอร์ของมาคารอฟเรียบร้อยแล้วก็จะหลบหนีออกจากที่นี่ พร้อมกับคนของมาคารอฟที่ยกโขยงไล่ตามมาอย่างไม่ลดละ
Engage on my mark!
Roger that. I have a visual on the red smoke. Stand by.
Thunder two one, clear hot!
Roger that. Cleared hot. Guns, guns, guns.
อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาไปถึงจุดนัดพบ เชฟเพิร์ดก็ทรยศ มันเอาข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ไปและฆ่ารอสและโกสทิ้ง จากนั้นก็เผาร่างกายของทั้งสองคน
Area is sanitized. All targets destroyed.
ไพรซ์และโซฟรู้อย่างรวดเร็วเกี่ยวกับการทรยศของเชฟเพิร์ดแม้ว่าไพรซ์จะกล่าวว่าเขาไม่ได้ถูกหักหลังเพราะเขาไม่เคยไว้ใจเชฟเพิร์ดเลย ทั้งคู่สามารถหลบหนีจากการต่อสู้ที่ดำเนินอยู่แล้วระหว่างเชฟเพิร์ดกับคนของมาคารอฟโดยความช่วยเหลือจากนิโคลาย
Nikolai, drop the bloody ramp, we're coming in! Vehicles at twelve o'clock! So, rookie's down, take the wheel! Aim for the ramp!
หลังจากการติดต่อจากมาคารอฟและเสนอตัวว่าจะฆ่าเชฟเพิร์ดให้กับเขา มาคารอฟก็เปิดเผยตำแหน่งของเชฟเพิร์ดอย่างไม่เต็มใจที่ฐานภูเขาในอัฟกานิสถาน ซึ่งมีชื่อรหัสว่า Site Hotel Bravo ไพรซ์และโซฟบุกเข้าไปในฐานเพื่อแก้แค้นเชฟเพิร์ดนี่มันภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆ ระหว่างการแทรกซึมเชฟเพิร์ดพยายามหลบหนีบนเรือยอชต์และการไล่ล่าทางน้ำแบบมันๆก็เกิดขึ้น
About thirty knots and watch the vertical clearance. Crew, Gold Eagle is on board. We're out of here.
So, hold it steady!
Uh, crew, we got a sandstorm at twelve o'clock. We're taking the long way around.
Steady!
Hang on.
Steady! Back up, back up!
เชฟเพิร์ดหนีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปได้ แต่ไพรซ์ก็ยิงจนฮอตกจนได้เช่นกัน จากนั้นโซฟและไพรซ์ก็ตกลงน้ำตกไป หลังจากฟื้นตัวจากการตกโซฟที่งุนงงก็ลุกขึ้นและเข้าใกล้เฮลิคอปเตอร์ที่ตก ในมือเขามีมีดเพียงเล่มเดียว เขาเห็นเชฟเพิร์ดแล้วกำลังเดินเข้าไปฆ่ามัน แต่ว่าเชฟเพิร์ดตอบโต้ด้วยการกระแทกโซฟลงบนรถที่ถูกทำลาย และเสียบมีดเข้าที่หน้าอกของเขา เชฟเพิร์ดบ่นว่าสูญเสียคนไป สามหมื่น คนในพริบตา และดึงปืนจุดสี่สี่แมกนัมของเขาขึ้นมา โดยบรรจุกระสุนสองนัดไว้ อันหนึ่งสำหรับโซฟและอีกอันหนึ่งสำหรับไพรซ์ อย่างไรก็ตามก่อนที่เชฟเพิร์ดจะยิงโซฟไพรซ์ก็จัดการกับเชฟเพิร์ดและทั้งสองก็ต่อสู้กันเองด้วยหมัดอันโหดร้าย แต่ในที่สุดเชฟเพิร์ดก็ได้เปรียบ โซฟที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ดึงมีดออกจากอกของเขา แล้วขว้างมันเข้าเป้าตาซ้ายของเชฟเพิร์ดตายคาที่ ไพรซ์ฟื้นคืนสติจึงเดินเข้ามาตรวจสอบบาดแผลของโซฟโดยที่ไม่ลืมเก็บหมวกมาสวมหัวเอาไว้ เมื่อนิโคลายมาถึงเฮลิคอปเตอร์ที่จุดนัดพบ นิโคลายเตือนว่าพวกเขาจะถูกไล่ล่า แต่ไพรซ์ยืนยันว่าโซฟควรไปพบแพทย์ นิโคลายกล่าวว่าเขารู้จักสถานที่ที่ปลอดภัยที่จะไป ตอนนี้โซฟและไพรซ์เป็นอาชญากรที่คนทั้งโลกต้องการตัวไปซะแล้ว
เลิกกันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ
It'll help for now.
อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ
Come on, get up.
และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ช่องวานุอิเกมเมอร์กันนะ
I thought I told you this was a one-way trip.
ครับ
It's like we still is.
หาก เพื่อนๆท่านใดอยาก สนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ
They'll be looking for us, you know.
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆ
Nikolai,
ไปขอบคุณและสวัสดีครับ
we gotta get Soap out of here. Duh. I know a place.